และที่จบไปนั้นเป็นเรื่องราวที่พวกเราได้เห็นแล้วคงจะสร้างความประทับใจถึงความสำเร็จ ซึ่งเกิดจากความเพียรพยายามและทุ่มเท อย่างจริงจังและจริงใจนะครับ ของเขาคนนี้ครับ พร้อมที่จะพบกับเขาแล้วนะครับ ขอเสียงปรบมือในการต้อนรับคุณสมศักดิ์ ชลาชลครับ พร้อมแล้วเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับโอ้โห เป็นการส่งตัวหรือว่าเจ้าสาวเลย <laughs> นะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาแชร์กันนะฮะว่า เป็นอย่างไรแล้วก็เมื่อกี้ดูมาจะยืดยาวก็อยากจะเรียนให้ทราบว่า สิ่งทั้งหมดเนี่ยมันมาจากช่างทำผมตัวน้อยๆสูง163คนเนี่ยนะครับซึ่งเป็นลูกจ้างเข้ามานะฮะซึ่งพี่แมว ก็ดูแลผมมาตั้งแต่เด็กๆเป็นลูกค้ามานะนั่งอยู่ตรงนี้ ก็เริ่มเปิดร้าน ก็อยากจะอย่างน้อยๆเราเอาที่มาพูดให้ฟังเนี่ยนะครับอยากให้เรามาเห็นว่า อาชีพอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เราจะต้องทำขึ้นมาเนี่ย มันอย่าไปตามเทรนด์อย่าไปตามไอ้สิ่งที่มัน ที่เขาเรียกว่าตอนนี้มันเคลือบพวกเราอยู่นะครับเลือก นะฮะเลือกในสิ่งนั้นๆนะครับแล้วก็ สิ่งที่ต้องกดไปยังไงครับ ต้องกด โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูว่า ทั้งหมดเลยเนี่ยมันไม่ได้สวยหรูอย่างที่มันไม่ได้ง่ายที่จะให้มันสวยหรูอย่างที่เมื่อกี้ presentation บอกแล้วมันก็ไม่ใช่เป็นภาพหลอนภาพลวงตามันเป็นภาพที่มันเกิดมาจาก สิ่งที่เราทำนะฮะวันนี้จะมาบอกทุกท่านว่าก็มีนักธุรกิจหลายๆท่านอยู่ตรงนี้ซึ่งก็ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งแต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นอีกมุมหนึ่งเล็กๆของอาชีพนี้ซึ่งต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าอาชีพช่างทำผมเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยจะถูกดูถูกนะฮะ มากว่าโอ้โห มายึดอาชีพอย่างนี้ได้ไงตัวเองเนี่ย ในอดีตเนี่ยไม่ได้เป็นรักในอาชีพนี้เลยแต่ว่าด้วยความที่เรามาเห็นแล้วที่บ้านทำโรงสีนะฮะเป็นลูกคนเล็กที่บ้านก็อยากให้ทำธุรกิจแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเผอิญเกิดมาแล้วมันมีสองเพศขึ้นมานะฮะ มันที่บ้านไม่เป็นนะที่บ้านครอบครัวไม่เป็นทุกคนครอบครัวดีมากมีคนเดียวนะที่ไม่ให้มีสองเพศคือมีความเป็นความรู้สึกที่ชอบงานประดิษฐ์ประดอยขึ้นมา ต่อสู้กับทางบ้านเยอะมาก นะครับเราต้องเล่าให้ฟังก่อนว่า มันไม่ใช่ว่าแค่จะอยากทำแล้วได้ทำ ปัญหามันเกิดขึ้นเยอะมากลูกคนจีนสมัยก่อนนะครับคุณสมพรคงทราบดีว่าคงไม่อยากให้ลูกนักธุรกิจอยู่อยากให้ลูกมา มีอาชีพรับจ้างชาวบ้านเขานะฮะก็ทะเลาะกับแม่นะครับมีการ เราชอบแม่ไม่ชอบแล้วคุมถุงชนให้แต่งงานอีกอู้หูมันมากตอนนั้นนะครับแม่ตัดลูกตัดแม่กันเลยบอกไม่เอาแล้วอาย คนที่บ้านนะฮะอายครอบครัว ให้บ้านมาหลังหนึ่งให้รถมาคันที่รัชดาธิเวศนะ ขายเลยขายเสร็จ ไปเรียนทำผมดิชอบในสิ่งที่ตัวเองชอบไปบอกแฟนดิบอกคุณถ้า สามีคุณนอนกับผู้ชายคุณรู้สึกไงทนได้ครับบอกอย่าทนเลยค่ะ <laughs> อย่าทนไม่ต้องทนค่ะสีไม่ต้องทนได้ตอนนั้นก็เราก็พูดว่าเราเลือกแล้วที่จะทำทางนี้เรามั่นใจแล้วเราอยากทำนะครับก็ ทุกวันนี้ก็ยังติดต่อกันอยู่เขาก็มีครอบครัวเขาก็มีความสุขไปนะฮะเราก็เดินเส้นทางของเราตอนนั้นมีความสุขมากหลังจากเคลียร์ทางครอบครัวเรียบร้อยแล้วคุณแม่ก็โกงตอนสุดท้ายก็มาได้รางวัลเยอะแยะมากมายรางวัลสมเด็จพระนางเจ้าได้ก็เริ่มแม่กับลูกเริ่มเข้าขากันเริ่มดีกันเพราะแม่ชอบสวยนะฮะ เพราะแม่อย่าลืมนะฮะแม่ที่มีลูกเป็นอย่างเงี้ย ฤทธิ์ทั้งนั้นเลยฮะแม่มีฤทธิ์หมดเลย <laughs> ต้องถามตัวเองด้วยว่าทำไมสอนเลี้ยงลูกให้เป็นอย่างนี้ได้ <laughs> ก็แม่ชอบสวยก็สุดท้ายก็ โอเคก็ทำงานด้วยความมีความสุขนะฮะต้องเรียนให้ทราบว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยนะฮะ นักธุรกิจหรือว่าคนทั้งหลายน้องๆที่กำลังเริ่มเรียนทางนี้แล้วอยากทำธุรกิจตัวเองเนี่ยที่ต้องบอกเลยว่าต้องมาจากความรัก ต้อง inside out ต้องรักที่จะเป็นอยากทำอะไรทำเลย งานทุกงานเนี่ยนะครับมีคุณค่าหมด ไม่จำเป็นคือไม่จำเป็นที่จะต้องบอกว่าโอ้โหจะต้องเป็นอย่างนี้ไม่จำเป็นจะต้องไปเราไม่ได้มีความรู้เรื่อง marketing เลยแต่จะเรียน MBA เพราะมันเท่ดีแล้วออกมาแล้วได้อะไรขึ้นมานะครับต้องเรียนตรงๆนะฮะ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยมหาลัยคนญี่ปุ่นเนี่ยค้าขายเก่งที่สุดในโลกใช่ไหมครับเพราะเอาจำนวนประชากรมาคุยกันอย่าพูดเรื่องคนประเทศจีนนะประเทศจีนเขาคนเยอะก็ดูว่าเขาค้าขายเก่ง มหาลัยในญี่ปุ่นเนี่ยน้อยมากที่จะสอน MBA เพราะเขาสอนให้ มีการค้าจากจิตวิญญาณ คนญี่ปุ่นถึงทำงานได้ดีมาก detail รายละเอียดไม่ว่าจะ packaging ไม่ว่าอะไรเขาลงลึกมากแต่มหาลัยที่เยอะที่สุดสอน MBA คืออเมริกานั่นไงพังแล้วนะตอนนี้และที่สองคือประเทศไทย และสอนเสร็จอีโก้หมดเลยโอ้โห จบ MBA มาไหนจะมาบริหารธุรกิจบริษัทนี้ เคยมีนะฮะเราเนี่ยไม่ได้มีการศึกษาเท่าไหร่สมัยก่อนแต่ตอนนี้ก็เรียนตั้งแต่ปี 40 โหยหามามากตอนนี้กำลังทำปริญญาเอก เรียกเด็กเข้ามาจบ MBA โอ้วางแผนโครงการบอกน้องเปิดหนังสือทำงานใช่ไหมเชิญได้เลยพี่ไม่รับ นี่คือสิ่งหนึ่งซึ่ง น้องยังไม่ทราบตัวเองเลยว่า อยากทำอะไร แล้วสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะอยากจะเรียนให้ทราบว่าคือว่า tacit knowledge เนี่ยคือความรู้ฝังลึกที่อยู่กับตัวเราเนี่ย มันฝังมาจากครอบครัว แล้วหนูชอบปฏิเสธครอบครัว หนูชอบผลักไม่เอาจะเอาเทรนด์จะเอาแบบนั้นแบบนั้น บางคนเนี่ยมีความบางทีมันเกิดมาจาก วงตระกูลที่เราทำซ้ำบ่อยๆเนี่ยเรามีความชำนาญอยู่แต่บอกไม่เอาเพราะครอบครัวฉัน ยกตัวอย่างว่าเราทำอะไรดี ขายกล่องกระดาษ ไม่เอาฉันจะต้องเป็นนักอะไรนะนัก ไอทีหรืออะไรอย่างเงี้ยนักคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยซึ่งจริงๆตัวเองมีความสามารถที่มาจากครอบครัวอยู่แล้วแต่ไม่พัฒนาซ้ำทีนี้ก็มากองกันอยู่เป็นขยะเลยในสังคมพอกองเสร็จหาตัวเองกันไม่เจอเลย ตอนนี้ โลกเป็นอย่างนี้นะฮะโดยเฉพาะประเทศไทยเป็นอย่างนี้ นะฮะวิงวอนเลยว่าเป็นห่วงมากเพราะว่าอยากให้เราเนี่ยเข้าใจเรื่องตรงนี้ก่อนมันเริ่มจากธุรกิจเนี่ยมันเริ่มต้องเริ่มเกิดจากความรักก่อนนะครับตัวพี่เองที่รัก และพี่ฝ่าฟันเห็นไหมฝ่าฟันแม้กระทั่งกับครอบครัวฝ่าฟันแม้กระทั่งคุณแม่ฝ่าฟันแต่ฝ่าฟันแล้วต้องยึดให้ดีมีแกนให้ดีว่าเราต้องทำให้ดีตอนหลังครอบครัวก็อยู่กันมีความสุขคุณแม่ก็ไปจากมือเราคุณพ่อก็ไปจากมือเรา รักกันมากนะฮะ ทีนี้ว่าค้นพบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะทำไปด้วยใจด้วยนะฮะ สโลแกนของผมเนี่ยมีอยู่3อย่างก็คือจริงใจจริงจังและเจนจัดจะใช้คำนี้มาตลอดเวลาและเชื่อว่าทำได้ทุกคนทำได้ทุกอาชีพหนึ่งคุณจะทำอาชีพอะไรก็ตามคุณต้องจริงใจ ต่ออาชีพนั้น ผมไม่เคยปฏิเสธว่าผมเป็นช่างทำผมเลยนะ ไม่ว่าจะใครมาบอกว่าเป็นไฮโซเป็นเซเลบริตี้เป็นอะไรแล้วแต่ผมบอกผมเป็นช่างทำผม และผมได้โอกาสจากการเป็นช่างทำผมของผม โดนอุปโลกให้เป็นนู่นเป็นนี่นั่นเรื่องของพวกคุณ แต่ตัวผมเป็นช่างทำผม นะครับจริงใจกับอาชีพจริงจังต้องทำซ้ำจริงจังกับเขาไม่ใช่จริงใจแต่ว่าไม่ทำซ้ำเราจะรักใครสักคนเราจึงต้องใช่ไหมฮะ มันส่งดอกไม้ไปบ่อยๆแล้วก็เจนจัด งานฝีมือนะครับงานฝีมือนี่ขาดไม่ได้เลยเรื่องเจนจัดต้องพัฒนาต้องทำอยู่เรื่อยๆสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นทำให้เรามีความชำนาญมากขึ้นนะครับ